Asset Story วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่บ้านโมเดิร์นมินิมอลพูลวิลล่าหลังใหม่ในหมู่บ้านเวิร์คลับแลนด์ค่ะ หากใครที่กำลังมองหาบ้านที่จะซื้ออยู่เองนะคะ ใน location ที่ดี หรือว่าจะซื้อเพื่อลงทุนนะคะ เจขอบอกเลยว่าบ้านหลังนี้เป็นทางเลือกที่ดีมากเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ราคา 12.9 ล้านบาทค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินนะคะ 63 ตารางวาค่ะ เป็นพื้นที่ใช้สอยกว่า 350 ตารางเมตรนะคะ ซึ่งเจก็คือแบบตั้งแต่มาดูบ้านหลังเนี้ยก็ยังงงอยู่ว่าเฮ้ยมัน 63 ตารางวาจริงๆหรอ แล้วก็ต้องเช็คกับเจ้าของบ้านนะคะ วนไปวนมา เพราะอย่างตอนเนี้ยที่เริ่มรีวิวก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น 63 ตารางวาที่ใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าทุกตารางเมตรเลยจริงๆค่ะ location ของบ้านหลังนี้นะคะ เขาจะอยู่ติดกับถนนเส้นหลักถึง 2 เส้นกันเลยค่ะ 1 นะคะ เชียงใหม่หางดงนะคะ และ 2 ค่ะ ถนนราชพฤกษ์ค่ะ และพอเราออกด้านหน้าหมู่บ้านนะคะ ไปที่ถนนราชพฤกษ์นะคะ เราก็สามารถที่จะเดินทางเข้าเมืองหรือว่าออกนอกเมืองนะคะ ไปยังถนนคลองชลประทานต่อได้เลยค่ะทำให้หมู่บ้านนี้นะคะ เวลาเราอยู่อาศัยค่ะ เราสามารถที่จะเดินทางไปไหนมาไหนในเชียงใหม่ได้อย่างสะดวกมากเลยค่ะ สถานที่สำคัญใกล้ๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ หน้าหมู่บ้านเลยนะคะ จะมีโรงเรียนนานาชาติเมอริตันค่ะ ใช้เวลาเดินทางจากบ้านเพียง 5 นาทีค่ะ 5 นาทีนะคะ ไปบริติชคองคอร์ดค่ะ 7 นาทีค่ะ ไปโรงเรียนนานาชาติค่ะ ABA ค่ะ 8 นาทีไปเชียงใหม่มอนเตสซอรี่นะคะ 8 นาทีค่ะ ไปโรงเรียนปัญญาเด่นค่ะ 14 นาทีค่ะ ไปโรงเรียนสาธิตค่ะ 15 นาทีนะคะ ไปโรงเรียนลานนาอินเตอร์เนชั่นแนลสคูลค่ะ และหากเราจะไปเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะคะ หรือว่าจะไปพืชสวนโลกค่ะ ใช้เวลาเพียง 5 นาทีเท่านั้นค่ะ และในละแวกรอบข้างนะคะ จะมีร้านคาเฟ่นะคะ และร้านอาหารมากมายค่ะ สามารถที่จะเข้าถึงภายใน 5 นาทีด้วยกันค่ะ หากเราจะไปตลาดสดนะคะ ตลาดสดใกล้ๆก็คือตลาดสดแม่เหียค่ะ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะคะ ห้างสรรพสินค้าใกล้ๆค่ะ มีแมคโครค่ะ บิ๊กซีค่ะ และก็มีกาดฝรั่งนะคะ ซึ่งจะใช้เวลาเดินทางเพียง 10 นาทีเท่านั้นค่ะ และหากเราจะเดินทางไปเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะคะ หรือว่าจะไปสนามบินค่ะ จะใช้เวลาเพียง 17 นาทีเท่านั้นค่ะ กลับมาเริ่มต้นกันที่หน้าบ้านกันต่อเลยนะคะ จากภายนอกนะคะ เราจะมองดูเหมือนสองหลังเนี้ยค่ะ เขาจะเหมือนบ้านแฝดนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นบ้านเดี่ยวค่ะ ซึ่ง Developer นะคะ ใช้พื้นที่ใช้สอยทุกอย่างได้ลงตัวมากจริงๆค่ะ บริเวณด้านหน้าจะมีโรงจอดรถนะคะ ตัวนี้เราก็จอดรถในร่มเลยนะคะ 2 คันเลยค่ะ แล้วก็มีเนเจชอบทางเข้าบ้านเล็กประตูเล็กเขาด้วยนะ มันน่ารักมากเลยค่ะ แล้วส่วนตัวแล้วนะคะ ชอบบริเวณตรง terrace ด้านหน้าตรงนี้ด้วยค่ะ ยก step ขึ้นมาค่ะ ซึ่ง แบบช่วงเย็นๆหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราอาจจะแบบมานั่งเล่นกับลูกเราตรงนี้ก็สามารถทำได้นะ ตรงนี้เขาจบงานด้วย กระเบื้องนะคะ ซึ่งลายสวยเลยค่ะ เข้ากับลักษณะของบ้านเลย ประตูหลักของบ้านนะคะ จะใช้ digital door lock นะคะ เป็นประตูไม้จริงค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามายังภายในบ้านกันแล้วนะคะ จริงๆทางหน้าบ้านเรานะ ก็มี อีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจและสวยมากๆรออยู่นะคะ เป็นอีกหนึ่งโครงการคุณภาพเลยค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดเขาใกล้จะเสร็จนะ จะมารีวิวให้ดูนะคะ ตรงนี้เราเข้ามานะ เราจะพบกับ living area ค่ะ ซึ่งใหญ่เลยแหละตรงเนี้ยสามารถที่จะใส่เป็นเหมือนแบบ armchair ตกแต่งอะไรเพิ่มได้อีกเยอะมากนะ เพราะว่าบริเวณตรงนี้ใหญ่มากจริงๆค่ะ และอีกหนึ่ง มุมไฮไลท์นะคะสำหรับเจนะที่เข้าบ้านหลังนี้มาแล้วชอบเป็นพิเศษก็คืออย่างตอนเนี้ยเป็นช่วงบ่ายคล้อยมาเป็นเย็นแล้วนะคะ เวลาเราจะนั่งตรงโซฟาตัวนี้ค่ะ เราสามารถที่จะ เห็นวิวของดอยสุเทพอะซึ่งเป็นรูปที่แบบใหญ่เลยนะ ใช่ไม่ได้เล็กๆเลยอะและอาคารที่เราเห็นนะคะ ตรงนั้นคือโรงเรียนนานาชาตินะคะเมอริตันค่ะ โปร่งโล่งสบายมากเลยค่ะที่นี่ ตรงนี้เขาให้เป็นแอร์สี่ทิศทางนะคะ built-in ตรงนี้ให้ครบหมดแล้วนะ สิ่งที่เราเห็นนะคะในบ้านทั้งหมดคือได้ไปเลยนะ ซึ่งราคา 12.9 นี้ยังต่อรองราคากันได้อยู่นะคะ ซึ่งบ้านใน character นี้นะคะ แล้ว location แบบนี้นะ จะบอกเลยว่าบ้านในเวิร์คลับอะค่ะ เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านนะคะที่คุณภาพ location ดี เวลามีบ้านสวยๆ หรือว่าแบบที่ maintenance ดีๆ เข้ามาในตลาดนะคะ มักจะปล่อยเช่าได้ไวมากค่ะ แบบคนก็คือแย่งกันเช่าเลยนะ อะไรประมาณนั้นเลยค่ะ อย่างสเปคแบบบ้านหลังนี้เป๊ะๆเลยนะ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำนะคะพื้นที่ใช้สอย 350 ตารางเมตรนะคะ ตรงนี้สามารถที่จะปล่อยเช่าได้ถึงเดือนละ เริ่มต้นที่ 100,000 กันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้สามารถที่จะเปิดมี ระบายอากาศได้ด้วยนะคะ จริงๆหากใครแบบเป็นมนุษย์ถ้ำหน่อยๆ แล้วแบบไม่ได้ชอบแสงเยอะขนาดนี้อย่างเงี้ยค่ะ สามารถที่จะเลือกบ้านหลังขวาได้นะคะ แต่อย่างอันนี้เนาะเจพามาเราก็ต้องเลือกบ้านที่แสงสวยนะคะ ถ้าเกิดหันหน้าเข้าปุ๊บก็จะเป็นด้านขวามือนั่นเองนะคะ จริงๆส่วนตัวชอบบ้านหลังนี้ด้วย เพราะว่าด้านข้างกันนะคะ จะเป็นบ้านชั้นเดียว แล้วเป็นบ้านชั้นเดียวที่เพิ่งสร้างเสร็จเลยนะคะ แบบประมาณช่วงประมาณปลายปีที่ผ่านมานี่เองค่ะ แล้วสไตล์สวยมาก feel เหมือนรีสอร์ทเลยค่ะ เข้ามาตรงนี้นะคะ เราจะพบกับมินิบาร์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราสามารถที่จะอาจจะเอาแก้วไวน์อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเครื่องทำกาแฟอย่างเงี้ยมาวางตรงนี้ได้นะคะ เพราะน่ารักดีเหมือนเขาบิวขึ้นมาที่ว่าจะหนึ่งคือเก็บของนะคะสองก็คือเอาไว้ซ่อนพวกช่อง service ต่างๆค่ะ ซึ่งตรงนี้เป็นตำแหน่งที่อยู่ติดกับโถงบันไดนะคะ จะเป็นทางขึ้นบันไดไปยังชั้น2ค่ะ และทางด้านหลังนะคะ หรือว่าห้องใต้บันไดตรงนี้นะคะ จะถูกทำเป็นห้องน้ำนั่นเองค่ะ ถัดกันมานะคะ จริงๆโถงตรงนี้ก็คือชอบมากเลยค่ะ ตรงนี้ถ้าเกิดเราเปิดม่านนะคะปุ๊บตรงนี้เราเห็นวิวของสระว่ายน้ำแล้วนะคะ ตรงนี้มุมมองของเจนะสามารถที่จะใส่เป็นเหมือน ชุดอาจจะเป็นโต๊ะอะไรเงี้ยค่ะเอาเป็นไว้ทำงานไหมหรือว่าอาจจะไว้แบบเป็นมุมสำหรับพัฒนาการส่งเสริมพัฒนาการเด็กๆหรือลูกๆอะค่ะ ต่อมานะคะด้วยความที่ว่า บ้านเขาอะค่ะ 63 ตารางวานะคะ แต่ว่าเขาอยากออกแบบทุกพื้นที่ให้มันสมบูรณ์นะคะ แล้วก็มี common area ที่เชื่อมโยงถึงกันนะคะ ที่ชอบไอเดียพวกนี้มากเลยนะ คือเป็นบ้านแนวลึกค่ะ ไม่อึดอัดเลยด้วยอาจจะด้วยเพราะว่า floor to ceiling ที่เนี่ยค่ะเพราะเขาประมาณ 3 เมตรด้วยนะ สูงมาก นี่ค่ะ อันนี้เวลาเราทำกับข้าวนะคะ เราก็ปิดกั้นส่วนไปนะคะ เราสังเกตว่าเขาจะเลือกกั้นโดยใช้เป็นบานอลูมิเนียมนะคะ เป็นกระจกค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาเราปิดแล้วทำกับข้าวก็ยังได้เห็นคนภายในบ้านอยู่นะคะ ทำกับข้าวจะไม่เหงาอีกต่อไป บริเวณนี้เป็นโซน dining และ kitchen ค่ะ ซึ่งให้ฟังก์ชันมาครบเลยค่ะ อยู่ง่ายๆ สบายๆอะค่ะ ใส่ตู้เย็น side by side ขนาดใหญ่เลยนะคะ ตรงอ่างตรงนี้ก็มีฟังก์ชันครบค่ะ เตาไฟฟ้า 2 เตานะคะ มี hood ดูดควันให้เรียบร้อยค่ะ มีไมโครเวฟให้ค่ะ ชอบตำแหน่ง dining เขาด้วยนะคะ อันนี้คือ built-in ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะ match กับทุกส่วนภายในบ้านค่ะ แล้วเราก็จะทานอาหารอร่อยนะคะ เพราะว่าเรามีวิวสระว่ายน้ำค่ะ แล้วสระว่ายน้ำอะค่ะเขาก็วางตำแหน่งได้ดีนะ คือเห็นตั้งแต่ living นะคะ แล้วก็โถงทางเดินรวมมาถึง dining และ kitchen นะคะ ซึ่งสระว่ายน้ำเนี่ยเขายาวถึง 9.3 เมตรเลยนะคะ และกว้างทั้งหมด 2.85 เมตรค่ะ มีน้ำตกให้ด้วยนะคะ เป็นระบบเกลือค่ะ จะอยากให้ดู material ที่เขาจบงานตรงกำแพงอะค่ะ มันทำให้มีมิติขึ้นมากๆ สังเกตว่าตัวช่องระแนงอะเขาอะค่ะ มันจะไม่ใช่ เขาเรียกว่าฝั่งเนี้ยมันจะเท่ากันค่ะ แต่ว่าฝั่งด้านขวาโซนนี้เอาไว้นั่งเล่นนะคะ ตรงนั้นเขาจะมีช่องที่มันแตกต่างกันอะแล้วพอมาจบงานแล้วทาสีเข้าไปอะสวยมากเลยค่ะ หากใครรู้วัสดุแบบเนี้ยเรียกว่าอะไรนะคะ คอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันหน่อยนะคะ เพราะเจนึกไม่ออกนั่นเองค่ะ <laughs> เลยอธิบายไปลักษณะไปเนาะ สามารถที่จะใช้งานแบบทนฝนทนแดดอยู่ข้างนอกบ้านได้เลยนะคะ ชั้น1ค่ะ เราจะมีห้องนอนอยู่นะคะ ซึ่งห้องนี้เขาใส่โซฟาลอยตัวไว้ค่ะ โซฟาตัวนี้ค่ะ สามารถที่จะดึงออกมาแล้วก็ทำเป็นที่นอนได้นะคะ ด้านขวาตรงนี้ built-in เป็นตู้ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะแบบเหมือนเอาไว้เก็บของเนี่ยแหละค่ะ ใช่ ซึ่งห้องนี้นอกจากจะทำเป็นห้องนอนได้นะคะ ก็คือเป็นห้องทำงานได้นั่นเองค่ะ วิวดีมากค่ะ ติดกันกับสระว่ายน้ำตรงนี้นะคะ จะเป็นห้อง เครื่องนะคะสระว่ายน้ำค่ะ และก็จะมีโซน laundry นะคะซักผ้าแล้วก็ตากผ้าเลยค่ะ ฟังก์ชันเขาแบบง่ายแล้วก็ ดูแลบ้านง่ายอะค่ะ ประมาณนั้นนะคะ ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ซึ่ง ห้องน้ำให้มาใหญ่เลยค่ะ แบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้อย่างชัดเจนเลยนะ นะคะ ตอนนี้เจก็ เปิดบานอลูมิเนียมนะคะ เชื่อมโยงถึงกันระหว่างภายในบ้านและภายนอกบ้านไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วด้วยความที่ว่าข้างบ้านของเราเป็นบ้านชั้นเดียวอะค่ะ มันได้ความเป็น privacy มากๆเลยนะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ ที่เจตั้งใจพามาดูโซนนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าอยากให้เห็นว่าบริเวณ terrace ตรงด้านข้างบ้านตรงนี้ค่ะ มันกว้างมาก แล้วลงตัวมากเลยค่ะ เรายังได้ต้นไม้ใหญ่นะคะ ของเพื่อนบ้านเราด้านหลังเลยนะ พอดีเดะมากเลยค่ะ และด้านหน้าของเจนะคะ จะเป็น curve ค่ะ โห สวยมากเลยอ่ะ ไปเดี๋ยวเจจะพาขึ้นไปยังชั้น2กันต่อเลยนะคะ สำหรับทุกคนที่อยากจะ support ช่อง Asset Story ของเรานะคะ เจเจไม่ได้เปิดเป็น Membership นะ แต่ว่าทุกคนสามารถที่จะ support ช่องของ Asset Story ได้ ในร้านหวานดี หวานยกกำลังดี ร้านขนมหวานไทยฟิวชั่นของเจเอง ได้ทุกๆ สาขาทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ซึ่งขนมหวานร้านของเจนะคะ จะใช้ความหวานจากธรรมชาติค่ะ ด้วยน้ำตาลโตนดเพื่อสุขภาพค่ะ เจตั้งใจทำร้านนี้มานานกว่า 3 ปีแล้วค่ะ เหมือนกันกับที่บ้านที่เจคัดของดีมาให้คุณผู้ชมตลอดค่ะ ของที่ร้านเจเจก็คัดเลือกมาเป็นอย่างดีเช่นกัน เมนูแนะนำก็จะเป็นบัวลอยปั้นสดค่ะ ชาไทย น้ำผลไม้สด มีเมนูใหม่เป็นพวกขนมปังปิ้ง น้ำแข็งใส และมีเมนูภูเขาไฟด้วยนะคะ จะมานั่งทานที่ร้านแบบ joy ๆ หรือสั่ง Delivery ผ่าน Grab และ Line Man เพื่อเป็นค่าขนมและกำลังใจให้ทีมงานได้เลยค่ะ แต่จริงๆ จะอยากให้ทุกคนมารับประทานขนมหวานที่หน้าร้านมากกว่านะคะ เพราะขนมหวานจะอร่อยมากกว่าค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เจได้รวมทุกๆ สาขามาให้เรียบร้อยแล้ว เริ่มต้นกันที่เชียงใหม่เลยค่ะ ที่เชียงใหม่เจจะมีอยู่ด้วยกัน 3 สาขาค่ะ สาขา 3 กษัตริย์นะคะ ตรงข้างๆ 3 กษัตริย์เลยค่ะ หลังมชค่ะ และสันกำแพงนะคะ ต่อไปเป็นลำปางค่ะ ที่ลำปางจะมีอยู่ 2 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ คือปั๊มปตทห้างฉัตรขาขึ้นเชียงใหม่นะคะ และสาขาในเมืองที่อยู่ข้างโรงเรียนบุญยวาทค่ะ พิษณุโลกค่ะ พิษณุโลกจะอยู่แถวๆบริเวณหอพักนะคะ ด้านข้างมนค่ะ ไปต่อกันที่ภาคอีสานนะคะ อีสานเจจะมีด้วยกันอยู่ที่ 4 สาขาค่ะ กาฬสินธุ์ ยโสธร บุรีรัมย์ และโคราชค่ะ จะอยู่ในตัวเมืองเลยนะคะ รวมกันไปต่อที่ชลบุรีค่ะ ที่ชลบุรีเจจะมีอยู่ด้วยกัน 2 สาขาค่ะ คือสาขาในเมืองอยู่ถนนพญาสัจจาเลยนะคะ ขับรถผ่านต้องเจอแน่นอนค่ะ และมีสาขาปตท.หนองใหญ่ค่ะ ซึ่งเป็นทางไปจันทบุรีค่ะ จังหวัดต่อไปคือระยองค่ะ ระยองจะมีสาขาอยู่ในปั๊มปตท.นะคะ ซึ่งเป็นสาขาที่อยู่ใจกลางเมืองระยองเลยค่ะ และที่สุดท้ายนะคะ คือกรุงเทพมหานครค่ะ ในกรุงเทพเจจะมีอยู่ 1 สาขาถ้วนนะคะ อยู่ที่พระราม 2 ค่ะ แล้วแวะไปอุดหนุน JJ Asset Story กันเยอะๆนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมายังชั้น 2 แล้วนะคะ บริเวณด้านหน้า ที่ติดกับบันไดและอยู่เป็นสเปซนะคะ ระหว่างห้องนอนใหญ่และห้องนอนเล็กๆค่ะ เรายังมีพื้นที่อีกเยอะมากเลย ซึ่งตรงนี้เราอาจจะทำเป็นห้องนั่งดูทีวีก็ได้นะ แบบนั้นก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นห้องเอาไว้ให้ลูกๆทำการบ้านอ่านหนังสือก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ คือบริเวณตรงนี้ยังมีพื้นที่เหลือมากพอที่จะใส่อะไรเข้าไปได้อีกเยอะเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ วิวบ้านหลังนี้สวยมาก สวยมากแบบสวยมากจริงๆ ได้แบบพักผ่อนนะคะ เสียงน้ำตก ดูแอบดูปลาคาร์ฟนะคะ จากบ้านข้างๆได้ด้วยนะคะ ตำแหน่งนี้นะคะ เห็นวิวดอยสุเทพชัดเจนด้วยค่ะ แล้วก็เห็นวิวดอยคำด้วยนะ สวยมากเลย อ๋อ ตัวนี้เปิดหน้าต่างนะคะ ให้จะระบายอากาศได้นะ เพราะว่าเจ๊บอกว่าตัวนี้อากาศค่อนข้างร้อนค่ะ เฉพาะวันนี้นะ วันนี้ร้อนมาก ขึ้นมาชั้น2นะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่1แล้วค่ะ ซึ่งก็จะเป็นห้องนอนที่2ของบ้านหลังนี้เนาะนะคะ ดูอยากให้ดูสเปซเขาออกแบบมาได้ดีมากเลยนะคะ มีช่องแสงธรรมชาติให้ด้วยนะ ซ้ายขวาค่ะ built-in ไว้ให้ครบ แล้วก็จัดเต็มมากเลยค่ะ ปลายเตียงติดทีวีไว้ให้อีกต่างหากนะคะ แถมยังมีสเปซที่จะวาง armchair นะ ซึ่งตำแหน่งตรงเนี้ยซ้ายขวาอย่างตรงเนี้ยเราอาจจะ มีของมีรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีชั้นวางของอะไรได้อีกนะ ตำแหน่งนี้ด้วยค่ะเนี่ยสามารถที่จะใส่เป็นตู้เสื้อผ้าเพิ่มก็ได้นะ ตำแหน่งที่น้องตากล้องยืนอยู่นะคะ ตรง armchair ค่ะ สามารถที่จะทำเป็นโต๊ะเขียนหนังสือของลูกๆได้เช่นกันค่ะ ตู้เสื้อผ้าค่ะ ใหญ่แล้วนะคะ มีลิ้นชักให้ค่ะ แล้วก็มีเหมือนเป็นระแนงเอาไว้แบบเก็บพวกกางเกงนะคะ แต่ทางด้านในสุดเป็นห้องน้ำค่ะ ก็มาตรฐานเดียวกันกับห้องน้ำอื่นๆของภายในบ้านเลยนะคะ ไปดูห้องที่3กันต่อค่ะ ห้องนี้ส่วนตัวชอบเพราะว่าแสงสวย และ เป็นห้องที่วิวสวยที่สุดในบ้านหลังนี้แล้วอะค่ะแต่ชอบมุมนี้มาก แล้วชอบที่เขาเลือกจบงานแบบนี้ด้วยนะก็คือทำเป็นกระจกบานเต็มเลยค่ะแต่ก็สามารถที่จะเปิดระบายอากาศด้านขวามือหรือว่าซ้ายมือของเจตรงนี้ได้นะคะ สวยมากจริงดอยสุเทพคือแบบใหญ่มาก แล้วมาตัด curve วงกลมกับบ้านของเราด้วยค่ะ สวยมากจริงๆนี่ก็เป็นเตียงนอน6ฟุตนะคะมี built-in หัวเตียงแล้วก็ปลายเตียงไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ทีวีให้ด้วย ตู้เสื้อผ้าค่ะทั้งหมดตัวนี้มี3ตู้นะคะ และทางด้านในสุดค่ะเป็นห้องน้ำค่ะ ตาสวยกว่าในกล้องที่ถ่ายได้อีกนะคะ สวยมาก อันนี้เราจะไปห้องนอนใหญ่นะคะห้องสุดท้ายแล้วค่ะ เข้ามาปุ๊บนะคะเราจะพบกับ ตู้เสื้อผ้าก่อนเลยค่ะใช่ซึ่งจริงๆเราสามารถที่จะทำเพิ่มได้นะคะ แต่จริงๆตรงนี้เขาก็ให้มาใหญ่มากแล้วค่ะ สองตู้ขนาดใหญ่เลย แถมเวลาเราจะนอนอะไรเงี้ยค่ะเราสามารถที่จะ เลื่อนบานตรงนี้นะคะปิดที่เขาเลือกจบงานในลักษณะนี้เพื่อที่ว่าจะทำให้ห้องรู้สึกว่าห้องมันกว้างนั่นเองค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็ช่วยประหยัด ไฟได้ด้วยนะคะ ขวามือของเจนะคะจะมีจุดเอาไว้เคลียร์งานก่อนเข้านอนนิดนึงนะคะอีกคนหนึ่งอาจจะนั่งเช็คมือถือนะคะตรง armchair ตรงนี้นะ หัวเตียง built-in ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะใส่ไฟสร้างบรรยากาศด้วยค่ะแสงธรรมชาติส่งถึงทุกจุดเลยอะห้องน้ำค่ะพามาดูห้องน้ำก่อนนะคะ ห้องน้ำแบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้นะคะด้านขวาของเจจะมีโถสุขภัณฑ์ด้วยค่ะ แล้วก็ ตรงนี้มีอ่างอาบน้ำค่ะแล้วเวลาเราแช่น้ำนะคะ เราจะเห็นวิวดอยสุเทพ โห เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะเอาจริงตำแหน่งนี้ค่ะหน้าบ้านยังเป็นพื้นที่ ที่เป็นที่ดินว่างเปล่าด้วยนะคะหมายถึงว่ามีเจ้าของนะคะเพราะว่าเขามาปลูกต้นกล้วยนะคะ ใช่ ก็เราน่าจะมีพื้นที่สวยๆนะคะแบบวิวสวยๆเนี้ยไปอีกนานเลยนะเพราะว่าหลังจากพื้นที่ที่เป็นต้นกล้วยปุ๊บนะคะก็เป็นโรงเรียนโมดิตันเลยค่ะ อ๋อตรงนี้หากเราแบบอยากให้ความแบบ privacy นะคะก็เอาม่านมูลี่ลงมาได้นะอันนี้เจเปิดเพราะว่าอยากให้รู้ว่าเอ้ยห้องเนี้ยวิวมันสวยมาก และทางด้านหน้าสุดของชั้น2นะคะ จะมีระเบียงค่ะ ซึ่งใหญ่มาก ใหญ่มากจริงๆ นอนเล่นเอกเขนกโอ้โหได้เลยอะแบบใหญ่มาก พื้นที่ด้านหน้าตรงนี้คือใหญ่มาก มี curve วงกลมแล้วก็ match รับกันกับดอยสุเทพพอดีนะคะ นี่ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านค่ะ จบงานด้วยกระจก temper ค่ะ อ๋อหากใครสนใจที่จะซื้อบ้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อ JJ Asset Story ได้โดยตรงเลยนะคะ เจขอบอกเลยว่า บ้านหลังนี้ location ดีใช่เพราะว่าเจเป็นคนหนึ่งที่เก็บบ้านเช่าอยู่เหมือนกันค่ะ หมายถึงว่ามีบ้านเช่าเป็นของตัวเองนะคะ หมู่บ้านเวิร์คคลับเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่เจเก็บบ้านมาเพื่อลงทุนต่อค่ะใช่หรือว่าหากใครจะซื้อไว้อยู่ก็ดีนะคะ เพราะว่า ตำแหน่ง location ตรงนี้เราก็ตัวบ้านเนี่ยที่เขาได้มาเนี่ยนะคะ คือเอาง่ายๆคือหมู่บ้านเนี้ยเป็นหมู่บ้านที่ซื้อง่ายขายคล่องอะค่ะ คือในอนาคตอยากจะเปลี่ยนบ้านหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะ ส่งต่อหรือว่าขายต่อได้อย่างแบบไม่ยากนั่นเองค่ะ